เฮ้ยไปดูดิ เป็นอะไรวะ
คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ช่วยชีวิตหรือว่าช่วยเพื่อนๆ save อวัยวะในร่างกายไปอีก100ปี1000ปีตราบใดที่ YouTube ยังอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับผมเป็น หินเจียนะครับผมหรือบางคนนะครับเขาเรียกว่าลูกหมูนะครับหลายๆ ครั้งนะครับเราได้เห็นคลิปหรือว่าเห็นภาพนะครับเกี่ยวกับการใช้ หินเจียตัวนี้นะครับควบคู่กับใบตัด ซึ่งเป็นใบตัดไม้นะครับ ควบคู่กันแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ท่านสามารถสูญเสียอวัยวะกลายเป็นคนพิการหรือว่าอาจถึงชีวิตได้นะครับผมถ้าใช้เครื่องมือหินเจียตัวนี้ควบคู่กับใบนี้นะครับผมซึ่งมีคนเตือนนะครับหลายคนมากนะครับในการใช้เครื่องมือตัวนี้ แต่ว่าก็ยังมีภาพมีคลิปออกมาให้เห็นมีข่าวออกมาให้เห็นนะครับ ว่าเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือตัวนี้ควบคู่กับใบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทดลองให้ดูนะครับว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับ แชร์ไปเป็นอุทาหรณ์เราอาจจะช่วยเพื่อนๆได้อีกหลายๆคนนะครับช่างมือใหม่หรือว่าช่างที่เขาประมาทหรืออาจจะเป็นช่างที่ทำงาน DIY นะครับเรายังรู้จักเครื่องมือไม่ดีพอนะครับขอให้คลิปนี้มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆไปอีก100ปี1000ปีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับแล้วมันก็เหมือนไม่มีอันตรายอะไรนะครับเป็นใบ4นิ้วนะครับเท่ากับใบตัดใบเจียใบตัดกระเบื้องใบตัดเหล็กปกติทั่วไปนะครับแต่ว่ามันแฝงด้วยความอันตรายของมันอยู่ในตัวนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทดลองนะครับ ผมแกะให้ดูนะครับ ด้วยความที่ถ้าเราเคยใช้เลื่อยวงเดือนหรือเราเคยตัดไม้นะครับเราจะรู้ดีว่าไอ้ ตรงเนี้ย มันค่อนข้างคมนะครับฟันมันเนี่ยจะคมมากมันถ้ามันโดนเนื้อเข้าไปเนี่ยปึ๊ดเนี่ยมันไม่เหมือนแผล มีดบาดมันไม่เหมือนแผล มันไม่เหมือนแผลโดนใบตัดบาดหรือโดนใบเจียนะครับแผลตัวนี้เวอะนะครับเวอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมันค่อนข้างที่จะเปิดบาดแผลได้เยอะนะครับเห็นในคลิปในภาพข่าวนะครับโดนบาดที่นิ้ว เนี่ยปุ๊บเข้าไปแล้ว เอ็นขาดหรือว่าร้ายอย่างร้ายแรงเลยนิ้วขาดนะครับปาดเข้านี่ ข้อมือนะครับ เส้นเลือดใหญ่ขาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ท่านอาจจะกลายเป็นคนพิการได้นะครับผม หรืออย่างร้ายแรงที่สุดเลยนะครับก็คืออาจจะถึงกับเสียเลือดหรือว่าช็อกหรือว่าเวลาเราทำงานอากาศร้อนนะครับเลือดสูบฉีดดีนะครับไปโรงพยาบาลไม่ทันนะครับมันอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับผม ผมให้ดูความน่ากลัวใกล้ๆก่อนนะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมทำมานะครับเป็นเหล็ก เพื่อมาเป็นขาจับยึดนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยยึดกับตัวหินเจียร์นะครับผม แล้วก็ทำการตัดด้วยการ ควบคุมอยู่ด้านไกลนะครับข้างหลังไกลๆนู่นเลยเพราะว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น เหล็กที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมานะครับอย่างง่ายๆเลย แบบหลวมๆเลยเพราะว่าเราต้องการทำให้เหมือนมือเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับผมจะใช้แค่ สกอตเทปใสนะครับ ในการพันมันเข้ากับ ขาจับตัวนี้นะครับ เพื่อเวลามันสะบัดมันจะได้ เราจะได้เห็นว่ามันหลุดหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงตัวนี้จะเปรียบเหมือนเสมือนข้อมือนิ้วมือเราเลยนะครับ เพื่อการทดลองนะครับผมก็จะไม่พันให้มันแน่นมากนะครับเพื่อเราจะได้เห็น มันจะได้เหมือนมือเราที่จับนะครับเวลามันสะบัดนะครับมันจะหลุดออกไปยังไงนะครับผม ลักษณะการทดสอบของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดนี่ นะครับผมยังกลัวนะครับ อาการทดลองนี้นะครับไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับผม มันค่อนข้างอันตรายนะครับ จากในภาพนะครับเราจะเห็นว่าพอเราตัดไม้ใกล้จะขาดเนี่ยไอตัวไม้เนี่ยมันจะหนีบฟันเลื่อยนะครับทำให้หินเจียเนี่ยสะบัดแล้วก็ตัวขาเหล็กนะครับที่เราพันสกอตเทปไว้เนี่ยมันก็จะสะบัดด้วยถ้าเป็นข้อมือเรานะครับมันก็จะสะบัดแล้วหลุดข้อมือกระเด็นไปข้างหน้าไปด้านข้างหรือว่า สะบัดย้อนกลับมาหาตัวเรามันก็จะทำอันตรายให้กับตัวเราได้นะครับหรือว่าคนรอบข้างได้นะครับ ไอ้ที่ผมพันสกอตเทปไว้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเหนียวอยู่พอสมควรนะมันเลยทำให้ หินเจียสะบัดแล้วไม่หลุดไปจาก ตัวก้าน โอเคนะผมจะเห็นได้ว่าที่เราได้ทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาเราตัดไม้ปั๊บเนี่ยธรรมชาติของไม้เนี่ยไม้บางตัวนะครับมันโก่งเวลาเราตัดแล้วเนี่ยมันเด้งมันหนีบมัน เกิดการหดตัวขยายตัวในรอยที่เราตัดนะครับผม ถ้ามันเกิดการบีบตัวมันจะบีบ ใบเลื่อยตัวนี้นะครับบีบใบเลื่อยตัวนี้ทำให้ใบเลื่อยเนี่ย ทำให้ใบเลื่อยตัวนี้มันหยุดอยู่กับที่เพราะว่ามันโดนบีบอยู่นะครับ แล้วไอตัวหินเจียตัวนี้มันจะหมุนลักษณะนี้นะครับ หินเจียตัวนี้มันจะหมุนแทนที่ใบมันจะหมุนนะครับ ไอหินเจียตัวนี้มัน ใบตัวนี้มันถูกล็อกไว้โดยไม้หนีบไว้โดยไม้นะครับ ไอใบตัวเครื่องตัวนี้มันจะหมุนสะบัดไปแทนนะครับ เหมือนข้อมือเรานะครับผม เนี่ยพอมันหมุนสะบัดแล้วมันฝืนธรรมชาตินะครับ ฝืนธรรมชาติเนี่ยมันจะคลายมือของเราไป นะครับลักษณะเดียวกับ การเหมือนคล้ายๆกับที่เขาสอนเทคนิคการป้องกันตัวเวลาเราจับข้อมือเวลาโจรจับข้อมือแล้วเขาก็จะบิดนึกออกไหมฮะลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะเวลาเราจับนะครับหินเจีย ถึงจับสองมือก็แล้วแต่นะครับเวลามันสะบัดปุ๊บมันสะบัดไปปั๊บ สะบัดไปเนี่ย มือเรามันจะขายต่อให้ข้อแข็งแค่ไหนก็ตามนะครับ มือมันก็จะหลุดจากมือทีนี้พอหลุดแล้วมันจะสะบัด ไปในทิศทางตรงข้ามไปโดนคนรอบข้างหรือสะบัดแล้วก็เด้งมาใส่เราโดนนิ้วโดนแขนโดนขาโดน แล้วแต่นะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ ไม่เชื่อลองไปเซิร์ชหาดูได้นะครับข่าวต่างๆเกี่ยวกับ การใช้ใบตัวนี้นะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่บอกว่าทำได้ใช้ได้ผมใช้อยู่อันนั้นเขาทำได้นะครับเราไม่จำเป็นอย่าทำอันนี้ผมขอร้องนะครับผมใช้คำว่าขอร้องเลยนะครับว่าอย่าไป หาใช้เด็ดขาดนะครับไอใบนี้กับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่เขาทำเป็นตัวจิ๊กจับตรงนี้นะครับ จับ ตรงนี้เพื่อใช้ควบคู่กับใบนี้ในการตัดไม้การสะบัดกันอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนั้นก็ใช้ได้แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ชำนาญไม่อะไรมันก็เกิดการสะบัดได้ โดยสรุปแล้วเนี่ยอย่าเอามันมาคู่กันเลยมันไม่ใช่ของคู่กันอาการใช้งานเครื่องมือที่ผิดประเภทนะครับมันทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า อ้าวแล้วไอ้ใบนี้เขาทำมาไว้ทำไมนะครับใบนี้นะครับเขาทำมาไว้สำหรับมันจะมีเลื่อยวงเดือนตัวน้อยๆขนาด4นิ้วนะครับมันก็จะใช้ควบคู่กับใบนี้ครับ เราเคยเห็นไหมปกติเลื่อยวงเดือนมันจะใหญ่ๆนะครับแต่ว่ามันจะมีขนาด4นิ้วที่ใช้กับใบตัวนี้นะครับมันเป็นของที่ใช้ตรงนั้นมันไม่ได้มาใช้ตรงนี้นะครับผมฝากคลิปนี้ไว้นะครับให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันเตือนนะครับเพื่อนช่างคนรอบข้างนะครับถ้าท่านเก่งถ้าท่าน ชำนาญแล้วนะครับผมก็ขอให้ท่านใช้คนเดียวนะครับอย่าไปแนะนำให้ใครใช้นะครับผมอย่าไปสอนให้ใครใช้อย่าไปหาใช้อย่าไปหาทำเด็ดขาดนะครับผมเห็นในกลุ่มนะครับในกลุ่มผมเป็นสมาชิกกลุ่มช่างอยู่หลายกลุ่มนะครับมันก็จะมีไอ้ภาพพวกนี้ภาพโดน ใบตัดใบเจียที่ใช้คู่กันเนี่ยมาประจำ แต่ละคอมเมนต์เขาก็บอกอย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรถึงยังมีคนทำนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยว่าอันตรายเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็เอาคลิปนี้ครับไปดูเป็นตัวอย่างนะครับการทดลองเมื่อสักครู่นี้ถึงแม้มันจะไม่ได้สะบัด ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นข้อมือเราเนี่ยมันไปแน่นอนนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ได้ทั้งความรู้นะครับแล้วสำหรับใครที่แชร์ไปก็ เอาไปเตือนเพื่อนๆแล้วผมคิดว่ามันได้บุญด้วยนะก็ อย่างน้อยๆเราก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยใครฉุกคิด เตือนใจใครอีกหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มทำงานเริ่มใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับผมคลิปหน้านะครับผมก็จะมีสาระดีๆอย่างนี้มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับผมอาจจะเป็นการเตือนภัยหรือว่าอาจจะเป็นแนะนำการทำงานการใช้เครื่องมือนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆเลยนะครับที่ไม่เคยจับงานช่างเลยนะครับว่าเครื่องมือแต่ละตัวนะครับไอ้ตุ่มนี้มันมีไว้ทำอะไรเปลี่ยนใบยังไง ตัด วิธีการตัด ใช้มุมไหนตัดองศาไหนตัดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาประสบการณ์เทคนิคเหล่านี้มาแชร์กันนะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็การทดลองผมก็กล้ากลัวเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ปลอดภัยมาได้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ